สำหรับแมงมุมนะคะไม่ได้เคยมีโอกาสเข้าไปถวายงานแต่ว่าท่านพ่อ ก็ได้ มีโอกาสได้เข้าไปถวายงานท่านพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า ในหลวงทรงงานหนักแค่ไหน ไปในที่ที่ คน ปกติธรรมดา ยังไม่อยากไปเลยเพราะว่าลำบาก กว่าจะไปถึง แล้วบางทีก็ต้องเดินเท้าอย่างเดียวรถเข้าไปไม่ถึง ท่านก็เสด็จ ไปทุกที่ที่มีประชาชนคนไทยอยู่ เพื่อไปให้กำลังใจเพื่อไปช่วยเหลือ เพื่อให้รู้ว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ความประทับใจคงเป็นความรัก ความเมตตาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีต่อประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เป็นใครอาชีพอะไร สำหรับโปรเจกต์ล่าสุดนะคะที่ทำกันไปวันที่ 12 แมงว่าถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดนะคะที่ได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ที่ทำให้ทุกคนได้มารวมตัวกัน ได้มาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายเป็นครั้งสุดท้ายทุกอย่างมาจากใจ ทุกคนอยากอยู่ตรงนั้น อยากทำถวายอยากเป็นส่วนร่วม แค่ ได้เดินเข้าไป ได้ร้องเพลง แค่นั้น ก็พอแล้วจะแดดร้อนแค่ไหนจะฝนตกแค่ไหน ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาวันนั้นเราทำให้คนเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เรา แตกแยก แต่พอถึงวันที่พวกเรารวมใจกัน เราก็กลับมาเป็นประเทศอย่างที่ท่าน อยากให้พวกเราเป็น